โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 41 จังหวัดยะลา บริหารงานโดยผ่าน 5 กลุ่มงานคือ 1. กลุ่มงานบริหารทั่วไป 2. กลุ่มงานบริหารงบประมาณ 3. กลุ่มงานกิจการนักเรียน 4. กลุ่มงานบริหารวิชาการ และ 5. กลุ่มงานบริหารบุคคล โดยมีการดำเนินงานทางการเรียนการสอน โดยเน้นหลักสูตรอิสลามศึกษาแบบเข้ม เข้ามาใช้กับหลักสูตรสามัญ มีการเรียนการสอนตาดีกาในวันเสาร์ การเรียนการสอนอัลกุรอาน กีรออาตี การเรียนการสอนกีตาบในภาคกลางคืน การเรียนการสอนโดยใช้ระบบการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม อีกทั้งโรงเรียนได้สนับสนุนให้นักเรียนได้เลือกเรียนวิชาอาชีพ ตามความสนใจ ตามความถนัดของตนเอง โดยครอบคลุม 5 สาขาอาชีพดังนี้ 1. กลุ่มส่งเสริมอาชีพด้านการเกษตร 2. กลุ่มส่งเสริมอาชีพด้านอุตสาหกรรม 3. กลุ่มส่งเสริมอาชีพด้านคหกรรม 4. กลุ่มส่งเสริมอาชีพพาณิชยกรรม 5. กลุ่มส่งเสริมอาชีพด้านศิลปะและความคิดสร้างสรรค์ ทำให้การดำเนินงานของโรงเรียนส่งผลให้นักเรียนมีความสนใจที่จะเข้าไปศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นต่อไป การดูแลนักเรียนประจำและสวัสดิการที่นักเรียนจะได้รับ 1. การดูแลนักเรียนในหอนอน ระบบการดูแลนักเรียนในหอนอนเป็นในลักษณะพี่ดูแลน้อง ส่งเสริมให้นักเรียนมีความรับผิดชอบงานส่วนตนและส่วนรวม เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี 2. ด้านอาหารและโภชนาการ โรงเรียนได้จัดบริการอาหารครบทั้ง3มื้อ 3. ด้านส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม โรงเรียนตระหนักและให้ความสำคัญในการดำรงชีวิตตามหลักคำสอนที่ตนเองนับถือ 4. ด้านเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย โรงเรียนได้มอบอุปกรณ์และเครื่องแต่งกายตามโครงการสนับสนุนค่าใช้จ่าย ในการจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาล จนจบการศึกษาขั้นพื้นฐานของรัฐบาลได้แก่ ค่าหนังสือเรียน ค่าเครื่องแบบนักเรียน ค่ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ค่าอุปกรณ์การเรียน นอกจากโครงการดังกล่าวแล้ว โรงเรียนยังมีงบอุดหนุนในการสนับสนุน เพื่อจัดการเรียนการสอนเป็นภาคเรียน ภาคเรียนละ1ครั้ง และรายจ่ายสมทบ top up ตามลักษณะโรงเรียนอยู่ประจำ อีกทั้งยังได้รับอุปกรณ์การเรียนและชุดเครื่องแบบนักเรียนพระราชทาน จากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ 5. การดูแลรักษาพยาบาล มีครูอนามัยโรงเรียนผู้มีความรู้และประสบการณ์ดูแลนักเรียน 24 ชั่วโมง